Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย EP นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย OnePlus นะฮะ นั่นคือ oneplus 13 นะครับ โดยมือถือรุ่นนี้นะผมได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศจีน แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่กดนะครับ รบกวนกดหน่อยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป oneplus 13 นะครับผมได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศจีนนะครับ ซึ่งเปิดตัวในฐานะมือถือเรือธงกลุ่มแรกของโลกนะฮะ ที่ใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon 8 Elite มาพร้อมกับ CPU Oryon อันทรงพลัง การันตีด้วยคะแนน AnTuTu นะครับผมที่สูงถึง 3.1 ล้านคะแนนนะครับผมเป็นครั้งแรกของค่าย และยังมาพร้อมกับจุดเด่นอีก 5 อย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจอภาพ การถ่ายภาพ การเล่นเกม ความลื่นไหลนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่สำหรับสเปคที่น่าสนใจของ oneplus 13 ก็มีอย่างนี้นะครับ มาดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องกันเลยนะฮะสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะมี 2 ขนาดด้วยกันนะครับ เนื่องจากวัสดุของตัวเครื่องนี้มี 2 แบบ โดยความหนาของวัสดุที่เป็นกระจกนะฮะ ความหนาจะอยู่ที่ 8.5 มิลลิเมตรนะฮะ ส่วนความหนาของวัสดุที่เป็นหนังนะฮะ ความหนาจะอยู่ที่ 8.9 มิลลิเมตร น้ำหนักก็มี 2 ขนาดเช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักของวัสดุที่เป็นกระจกนะครับผมจะอยู่ที่ 210 กรัมนะฮะ ส่วนความหนาของวัสดุที่เป็นหนังเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ 213 กรัม วัสดุของหน้าจอนะฮะสำหรับกระจกหน้าจอนะผมจะเป็น Crystal Shield Super Ceramic Glass นะฮะที่ทนต่อการตกหล่นและแรงกระแทก ขอบของตัวเครื่องนะผมจะเป็นโลหะผสมอลูมิเนียม ส่วนฝาหลังของตัวเครื่องนะผมจะเป็นกระจกแล้วก็หนังนะฮะ ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะผมแล้วก็รองรับเครือข่าย 5G นอกจากนี้นะผมตัวเครื่องเนี่ยยังรองรับมาตรฐาน IP68 และ 69 นะครับ ซึ่งสามารถจมน้ำได้ลึกสูงสุดถึง 1.5 เมตรเป็นเวลา 30 นาที มาดูต่อกันที่หน้าจอนะฮะ ในการเปิดตัวรอบนี้นะครับ oneplus 13 ได้ชูจุดเด่นเรื่องหน้าจอนะครับโดยให้ขนาดหน้าจอนะครับผมมาอยู่ที่ 6.82 นิ้ว เป็นหน้าจอ LTPO AMOLED นะครับ ให้สีสันหน้าจอมามากถึง 1,000 ล้านสี มาพร้อมกับอัตรา refresh rate นะครับผมที่ปรับได้ตั้งแต่ 1 ถึง 120 เฮิรตซ์รองรับหน้าจอ Dolby Vision HDR10 Plus รองรับ DCI P3 100%นะครับ รองรับหน้าจอ 8T LTPO รองรับระบบหน้าจอแบบ Serial HDR Vivid มาพร้อมกับความสว่างหน้าจอนะผมจะอยู่ที่ 800 นิตนะครับ ความสว่างกลางแจ้งนะผมจะอยู่ที่ 1,600 นิต ส่วนความสว่างสูงสุดนะครับผมเมื่อปรับได้นะครับจะอยู่ที่ 4,500 นิต อัตราส่วนหน้าจอตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ 93.1% ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ 510 ppi นอกจากนี้นะผมหน้าจอเนี่ยยังผ่านการทดสอบ DisplayMate นะผมระดับ A บวกนะฮะ และยังไม่หมดนะครับผมยังมาพร้อมกับหน้าจอแบบ Always On Display ด้วย ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน15 นะฮะ ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน15 ในจีน ถ้าเป็นเวอร์ชัน Global นะผมจะเป็น Oxygen เวอร์ชัน15 นะครับสำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมเลือกใช้ชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon 8 Elite นะครับ ซึ่งเป็นชิปเซตแบบ Extreme Edition Mobile นะฮะ โดยผลทดสอบคะแนน AnTuTu นะผมมีคะแนนสูงถึง 3,186,834 คะแนนนะครับ โดยการใช้ชิปเซตของ Snapdragon 8 Elite นะครับ จะช่วยปรับปรุงประสิทธิภาพของ CPU นะครับผมแบบ Single Core เนี่ย 45%ปรับปรุงประสิทธิภาพของ Multi Core นะผมเพิ่มขึ้น 45%ปรับปรุงประสิทธิภาพของ GPU นะผมเพิ่มขึ้นเป็น 40%ลดการใช้พลังงานของ GPU ลงนะครับผม 40%และลดการใช้พลังงานของ CPU ลงนะครับผมถึง 44%นอกจากชิปเซตของ Qualcomm Snapdragon 8 Elite แล้วนะฮะ ทาง OnePlus เองนะครับผมยังได้พัฒนา Tidal Engine นะครับ ที่เป็นชิปที่พัฒนาขึ้นเองนะครับผมสามารถควบคุมอัตรา frame rate ของเกมที่สูงได้นะครับ รวมไปถึงฉากเกมนะครับผมที่มีความละเอียดสูงได้อย่างง่ายดาย ซึ่งสามารถเล่นเกมที่มีอัตรา frame rate ได้สูงถึง 120 frame rate เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมระดับ 3 นาโนเมตร CPU นะครับผม Octa Core นะผมความเร็วจะอยู่ที่ 4.32 GHz GPU เนี่ยจะเป็นของ Adreno 830 ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้นะครับ มาดูต่อกันที่หน่วยความจำภายในกันบ้างนะฮะสำหรับหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้ทั้งหมด 4 ขนาดด้วยกันนะครับ โดย RAM เนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR4X นะฮะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ 12 GB 16 GB แล้วก็ 24 GB นะฮะ ส่วน ROM เนี่ยจะเป็นแบบ UFS 4.0 นะฮะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาดเช่นเดียวกันนะฮะ เริ่มตั้งแต่ 256 GB 512 GB และท็อปสุดนะครับผมจะอยู่ที่1 TB นะฮะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูลใหม่นะครับ ช่วยปรับปรุงความราบรื่นในระยะยาวนะครับผมและมีเสถียรภาพนะฮะถึงแม้ว่าจะใช้งานมาแล้ว 4 ปีนะครับ มาดูต่อกันที่กล้องกันบ้างนะฮะสำหรับกล้องหลังของ oneplus 13 นะครับ ติดตั้งกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัวแบบ Triple Camera โดยความละเอียดของเลนส์ทั้ง 3 เลนส์นะครับผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซลนะครับสำหรับเลนส์หลักนะครับผมจะใช้เซ็นเซอร์ของ Sony LYT 808 นะครับ ค่า f จะอยู่ที่ 1.6 นะครับผมระยะของเลนส์นะครับผมอยู่ที่ 23 มิลลิเมตรเป็นเลนส์แบบ Multi Core Directional นะครับรองรับระบบ PDF นะครับผมแล้วก็มี OIS กันสั่นเลนส์ต่อมานะผมเป็นเลนส์ Periscope Telephoto นะฮะค่า f นะครับผมจะอยู่ที่ 2.6 ระยะของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ 73 มิลลิเมตรสามารถซูมแบบ Optical นะครับผมได้ถึง 3 เท่า รองรับระบบ PDF นะครับผมแล้วก็มี OIS กันสั่นส่วนเลนส์สุดท้ายนะผมจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะฮะค่า f จะอยู่ที่ 2.0 นะครับระยะของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ 15 มิลลิเมตรมุมมองของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ 120 องศารองรับระบบ PDF นะครับสำหรับสีของเลนส์กล้องนะครับผมจะจูนโดย Hasselblad Color Calibration นะครับโดยกล้องหลังนะครับสามารถซูมแบบดิจิตอลนะครับผมได้สูงสุดถึง 30 เท่า การถ่ายวิดีโอของกล้องหลังนะฮะ สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 8K 30 frame rate นะครับ 4K 60 frame rate 1080p 60 frame rate นะครับ การถ่ายวิดีโอของกล้องหลังเนี่ยรองรับการถ่ายวิดีโอแบบ Dolby Vision Auto HDR นะผม และยังมี EIS กันสั่นมาให้ด้วยนะครับ กล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ 2.4 นะฮะ ระยะของเลนส์นะผมจะอยู่ที่ 21 มิลลิเมตร การถ่ายวิดีโอของกล้องหน้านะฮะ สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 60 frame rate นะครับผม แล้วก็ 1080p 60 frame rate นอกจากนี้นะครับผมกล้องหน้าเนี่ยยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ Dolby Vision ได้อีกด้วยนะครับ และการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด 1080p นะครับ มี EIS กันสั่นมาให้อีกด้วยสำหรับลำโพงนะผมเป็นลำโพงคู่นะฮะ รองรับเสียงแบบสเตอริโอ โดยมีเอฟเฟกต์เสียงนะผมของ O Reality Audio โดยลำโพงคู่นะผมจะเป็นลำโพงคู่แบบ Super Linear ตัวเครื่องเนี่ยมีไมโครโฟนทั้งหมด 4 ตัว และเสียดายนะผมที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีช่องเสียบแจ็ค 3.5 มาให้สำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สูงสุดอยู่ที่ Wi-Fi 7 นะครับ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน5.4 ตัวเครื่องมี NFC มาให้ พอร์ตการเชื่อมต่อนะผมจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน3.2 Gen 1 นะฮะสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่ใต้หน้าจอ ซึ่งมีระบบ Glove Touch นะฮะ ซึ่งเป็นระบบควบคุมการสัมผัสที่แม่นยำนะครับผมถึงแม้ว่าเรานะครับผมใส่ถุงมืออยู่นะฮะ นอกจากนี้นะผมยังสามารถใช้งานหน้าจอนะผมในขณะที่มือเปียก หรือหน้าจอนะครับผมเปียกน้ำได้อีกด้วยนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาสูงถึง 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 100 วัตต์นะครับ โดยชาร์จ 13 นาทีนะผมจะได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 50%และชาร์จ 36 นาทีนะครับผมแบตเตอรี่จะเต็ม 100%รองรับการชาร์จ wireless charger นะครับผมสูงถึง 50 วัตต์นะครับ นอกจากนี้นะผมยังมีระบบระบายความร้อนนะครับผมเทียนกงรุ่นที่ 2 ซึ่งให้ขนาดพื้นที่ Vapor Chamber นะครับผมมามากถึง 9,925 ตารางมิลลิเมตร รวมถึงยังมี AI รุ่นใหม่นะครับผมที่มีความแม่นยำช่วยจัดการประสิทธิภาพของเครื่องได้อย่างเต็มที่นะฮะ โดยระบบระบายความร้อนนะครับผมเพิ่มพื้นที่กระจายความร้อนนะครับผมมากถึง 13.4% พื้นที่กระจายความร้อน Vapor Chamber นะผมเพิ่มขึ้น 8.6% ปรับปรุงประสิทธิภาพการกระจายความร้อนของแผ่นกาไฟนะครับผมสูงถึง 124% ปรับปรุงการนำความร้อนนะครับผมของแผ่นกาไฟนะผมสูงถึง 70%และปรับปรุงความแม่นยำในการควบคุมอุณหภูมิเกมนะครับผมได้มากถึง 50%และนอกจากนี้นะฮะยังมีระบบ AI นะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยซูเปอร์เสี่ยวโปนะฮะที่สามารถถามคำถามนะครับผมได้บนหน้าจอโดยตรงนะครับ โดยสามารถกดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้ และตัวเครื่องนะผมสามารถตอบคำถามได้ทันที มี AI Voice Summary นะฮะ ซึ่งสามารถระบุเนื้อหาการโทรได้อย่างชาญฉลาด และสร้างข้อมูลและสามารถสรุปข้อมูลที่สำคัญได้อย่างรวดเร็ว สามารถบันทึกเรื่องราวสำคัญได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดต่อที่อยู่และตารางเวลานะครับ การรีทัชภาพนะผมด้วย AI การปรับภาพนะครับผมเพื่อลดแสงสะท้อน ลบบุคคลหรือสิ่งที่เราไม่ต้องการภายในภาพ และยังสามารถปรับปรุงภาพนะครับผมให้ภาพเนี่ยไม่เบลอได้ด้วยสำหรับสีที่เปิดตัวนะครับผมมี 3 สีด้วยกันนะครับผมได้แก่ Black Blue แล้วก็ White นะครับสำหรับราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับรุ่นเริ่มต้นนะฮะแรม 12 ROM 256 GB นะครับราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 21,400 บาทนะครับ ส่วนรุ่นท็อปนะครับผมแรม 24 นะครับ รอม1 TB นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับผมของ oneplus 13 นะครับ มือถือที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดไปของค่าย OnePlus นะฮะ สำหรับมือถือรุ่นนี้นะผมจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะฮะ และราคาจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไปนะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย